สวัสดีครับ ผมก้าวหน้า กิตติภัทรครับผม อย่างแรกเลยชอบไอศครีมรสรวมมิตรมากเนาะแบบติดหวาน <laughs> แล้วก็ชอบไอศครีมรสตาลโตนดครับ เพราะว่าก้าวก็มาจากเพชรบุรี <laughs> เป็นคนเพชรบุรี อีกรสน่าจะเป็นแบบ rum raisin นี่ก็ชอบ ถ้าจะให้เลือกว่าต้องกินไอศครีมกับใครขอเลือกกินไอศครีมกับพี่แม็กซ์แล้วกัน เพราะว่าตอนตอนนี้เรากำลังเล่นซีรีส์ด้วยกันอยู่นะครับ เป็นซีรีส์ที่ต้องไปออกทะเลกัน แล้วมันร้อนมากก็เลยว่าถ้าถ้าได้กินไอศกรีมกับแม็กก็น่าจะดีครับ ถ้าให้เลือกเป็นไอศกรีมก็ขอเลือกเป็นไอศกรีมรสขนมหม้อแกงครับ เพราะก้าวเนี่ยเป็นเด็กเพชรบุรีมาจากเพชรบุรีแท้เลยครับ ก็อยากจะนำเสนอความอร่อยของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ก็ถ้าเป็นเพชรบุรีก็ก้าวนี่แหละครับ อร่อยที่สุด <laughs> ปีนี้ก็มีผลงานให้ทุกคนได้ดูกันเยอะมากๆนะครับ มีทั้งหนังนะครับ เรื่องโศกาภิวัตน์กำลังจะเข้าโรงแล้วนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับ ก็ทุกโรงภาพยนตร์ฝากทุกคนไปดูด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีซีรีส์ทางการแพทย์ที่ on air ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ มี Still Water มีมหกรรมมนุษย์ครับ on air ทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็มีซีรีส์ที่เล่นกับพี่แม็กซ์ด้วย แล้วก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ผลงานก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ